ตำรวจได้ออกหมายจับคนร้ายใช้มีดปาดคอชิงรถเบนซ์อดีตนายจ้างหญิงที่ย่านทองหล่อพร้อมกับเร่งตรวจสอบกล้อง CCTV หาเบาะแสคนร้าย หลังจากที่ค้นบ้านต้องสงสัย 3 จุดแต่ว่าไม่พบตัวค่ะ ภาพของกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพของนายธีรพัฒน์แก้วชัยอินผู้ต้องหาที่ใช้มีดปาดคอนางรัตนาเมธิพุทธิเจ้าของบริษัทอาคูเทคจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและชิงรถเบนซ์หลบหนีไปเหตุเกิดที่ลานจอดรถอาคารโมเดิร์นทาวน์เอกมัยซอย 3 เบื้องต้นพบว่านายธีรพัฒน์เคยทำงานเป็นพนักงานขับรถของบริษัทผู้เสียหายแต่ว่าถูกไล่ออก พันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อยืนยันว่าได้ออกหมายจับนายธีรพัฒน์แล้วในข้อหาชิงทรัพย์ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและพกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาตและชุดสืบสวนอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีแต่จากการลงพื้นที่เป้าหมาย 3 แห่งในกรุงเทพซึ่งเป็นที่พักของนายธีรพัฒน์ยังไม่พบตัว